อยากดูคนติดตามจะได้เลิกติดตามเขาเหมือนกัน หมายถึงดูรายชื่อคนที่เลิกติดตามเราใช่ไหมคะ อันนี้ ยังทำไม่ได้นะคะ น้ำฝนยังยัง หาวิธีการดูรายชื่อคนที่เลิกติดตาม เราไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราดูได้เพียงแค่จำนวนนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะพาทุกคน ไปดูนะคะว่าคนที่เลิกติดตามเราอ่ะ มีจำนวนกี่คนนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะพาทุกคนไปดูแบบ คือมันดูรายชื่อไม่ได้นะคะทุกคน นอกจากว่าเราเป็นคนเลิกติดตามเขา อันนั้นเราดูรายชื่อได้ว่าเราเลิกติดตามใครไปบ้าง นะคะ ไปที่ Facebook กันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำฝนพาทุกคนมาที่ Facebook แล้วนะคะ ตรงนี้คือหน้าโปรไฟล์นะคะ หน้าโปรไฟล์ แล้วเราก็มาที่คำว่าแดชบอร์ดมืออาชีพ ตอนนี้นะคะ เขาจะมีกราฟแสดงผลให้เรานะคะ เกี่ยวกับการเข้าถึงนะคะ มีวันที่บอกด้วยนะคะว่า มีการเข้าถึงเยอะไหมในช่องของเรานะคะ แต่ว่าเราจะมาดูคนที่เลิกติดตามเรานะคะ ดูตรงไหนนะคะ ในแดชบอร์ด มืออาชีพนะคะ ก็ไปที่คำว่าข้อมูลเชิงลึกค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูตรงคำว่าประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดตรงนี้ ประสิทธิภาพนะคะ เขาจะอ้างอิง ทุกอย่างเกี่ยวกับช่องของเรานะคะ ทั้งผู้ติดตามที่ติดตามเราและไม่ได้ติดตามเรานะคะ ตรงที่เป็นแถบสีชมพูนี่ก็คือคนที่ไม่ได้ติดตามเรานะคะ ประเภทสื่อ ส่วนมากในช่องของน้ำฝนก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ ที่ว่าการเข้าถึงเยอะที่สุดเนาะ ทีนี้เราจะมาดูจำนวนผู้ติดตาม สุทธิ นะตรงนี้นั่นแหละก็คือคนที่เลิกติดตามเรานะคะ มีผู้ติดตามใหม่กี่คน ในช่วงเวลา สิบสอง มิถุนาถึง เก้า กรกฎาคมนะคะ ก็คือมีผู้ติดตามทั้งหมดกี่คน มีคนที่เลิกติดตามเราทั้งหมดกี่คนนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ เลิกติดตาม สาม คนนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทุกช่องต้องเจอนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับคนที่เลิกติดตามเรานะคะน้ำฝนขอบอกแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าเรากดเข้าไปดูรายชื่อก็คือมันจิ้มเข้าไปดูไม่ได้ มันมันดูรายชื่อไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะขึ้นกราฟตรงนี้ให้เราว่ามีผู้เลิกติดตามเรากี่คนแค่นั้น อืม ตอนนี้นะคะก็คือ อันนี้คือเป็นข้อมูลประสิทธิภาพของช่องน้ำฝนเองนะคะ ซึ่งช่องของน้ำฝนเองก็มีคนที่เลิกติดตามเราเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่แบบว่า ยิ่งจำนวนผู้ติดตามในช่องใหญ่ๆที่เขา ที่เขามีผู้ติดตามเยอะๆ เขาก็มีเหมือนกันนะคะ ทุกคนอย่าไปซีเรียสกับคนที่เลิกติดตามเรา เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดามีทั้งคนชอบและ คนที่ไม่ชอบนะคะ คนที่กดติดตามเราพอนานๆไป เขาอาจจะ เลิกติดตามเราก็ได้ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำคลิปของเราให้ดี มีประสิทธิภาพก็พอนะคะทุกคนค่ะ ยังไงน้ำฝนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำคลิปลง โซเชียลในทุกแพลตฟอร์มนะคะ ให้สู้ๆนะคะ อย่าไปซีเรียสกับอะไรที่มันแบบว่าน้อยนิด ซึ่งมันทำให้เราบั่นทอนจิตใจ ซึ่งมันทำให้เราท้อ พอเราท้อเราก็ไม่ ไม่ ไม่มีไฟที่จะทำคลิปนะคะ เราจะไม่มีพลังงานที่จะทำคลิปที่จะสื่อออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าไปใส่ใจกับอะไรที่มัน เป็นพลังงานลบ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเราเอง ทุกคนจะเห็นว่าผู้ติดตามใหม่ๆนะคะ จะเยอะกว่าคนที่เลิกติดตามเราเสมอ อ่า เพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้ค่ากับคนที่เลิกติดตามเรานะคะ ยังไงนะฝนก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนสู้ๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ